นี่คือปกตินะ เรากรีดปกติ น้ำยางจะไหลปกตินะครับ ตลอดทางใช่ไหมครับ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าถ้า กรีดปกติแล้วไหลปกติแล้วทำไมถึง ได้ยางน้อยใช่ไหมครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับ วันนี้นำเทคนิค อีกเรื่องหนึ่งมาแชร์กันนะครับ นั่นก็คือ กรีดยางแล้ว ไม่ออก นะครับ เป็นคำถามที่ อาจจะฟังดูยากนะครับเนาะเพราะว่าคำว่ากรีดยางไม่ออกหมายถึงยางที่มีปัญหาแล้วนะครับ คือคือยางตายนึ่งหรืออะไรประมาณนี้กรีดแล้วไหลก็ไม่มีน้ำอันนั้นคือกรีดยางไม่ออกจริงๆนะครับ แต่ถ้าท่านถามว่ากรีดยางแล้วไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร คือกรีดแล้วมันได้น้อยนะฮะ อันนั้น มันถึงจะเป็นอีกอีกสาเหตุหนึ่งอีกอีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะ มาคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือ สาเหตุหลักๆที่พอจะจับประเด็นได้ อันนี้มาจากประสบการณ์นะครับ ไม่ได้มาจากวิชาการนะครับ ก็คือเรื่องของ อาการกรีด ยางที่หยุดไปหลายวัน นะครับ จะสังเกตว่าเวลาเรากรีดปกติเนี่ย ตั้งแต่หัวกลางท้ายเนี่ย ไหลปกติไหลตามมีดมาปกติ แต่ว่าพอมาหยอดกรด ได้นิดเดียว ให้ท่านสังเกตว่านั่นก็แสดงว่ายางท่านไม่ได้กรีดต่อเนื่องนะครับ เปอร์เซ็นต์ยางหรือความเข้มข้นของยางเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับ มันยังไม่เจือจาง นะครับมันมันจะอุดมันจะออกมาอั้นหน้าเร็วนะครับอันนั้นคืออีกเหตุผลหนึ่งที่ได้ยางน้อยนะครับ แต่ถ้าเรากรีดไปนานๆนะครับกรีดไปนานๆความเข้มข้นของน้ำยางก็จะเริ่มลดลง จะเริ่มเจือจางลงนะครับก็จะ ไหลปกติไหลนานขึ้นนะครับแทนที่จะหยุดสัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็จะกลับกลายมาปกติก็คือ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นมาได้อันนั้นคือ อ่า อีกสาเหตุที่ทำให้ได้ยางน้อยนะครับก็คือเนื่องจากความเข้มข้นของยางมันยังเยอะอยู่เพราะว่าเราหยุดนานนะครับเราหยุดนานอันนั้นคือ อีกเหตุผลหนึ่งที่ได้ยางน้อยนะครับ อีกเหตุผลหนึ่ง นะครับก็คือเรื่องของ อ่ายางผิดปกตินะครับ เวลากรีด ตั้งแต่หัวจิกหัวแล้ว ไหลตามมีดมาแต่พอตรงกลางไม่มีน้ำยางนะครับ เทียบมีดยังไงวางมีดตรงปานใดก็ไม่มีน้ำยางนะครับ นั่นแล้วก็มาได้หัวได้หัวแล้วก็มาได้ท้ายกลางไม่มี นั่นก็ เป็น สิ่งที่สังเกตได้ว่ายางเริ่มมีปัญหานะครับอันลักษณะนั้นนะครับคือกรีดยางแล้วยางออกไม่เต็มหน้า จะกรีดด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ยางออกไม่เต็มหน้า นะครับนั่นก็แสดงว่า ยางเริ่มที่จะมีปัญหาลักษณะใกล้ว่าจะตายนึ่งแล้วนะครับหรือตายนึ่งแล้ว ลาลงเส้น อุด ท่อน้ำยาง ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ นั่นก็ อีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะได้น้ำยางน้อยถ้าลักษณะนี้เนี่ยยางท่านมีปัญหานะครับก็ให้สังเกตเอานะครับ แต่ในกรณีแรกก็คือกรีดไหลปกติแต่ความเข้มข้นของยางยังมากอยู่เนื่องจากเราหยุดนานนะครับเราหยุดนาน เราก็กรีดไปเรื่อยๆความเข้มข้นก็จะลดน้อยลงก็จะเริ่มไหลนานขึ้น เราก็จะได้ผลผลิตขึ้นแต่ในกรณีที่สองนั้น มีวิธีเดียวก็คือถ้าลักษณะนั้นยางท่านมีปัญหาแล้วนะครับก็ให้หยุดกรีดนะครับให้หยุดกรีดนะครับบำรุงดูแลหยุดกรีดไปเลยนะครับบำรุงดูแลแล้วก็สักปีหนึ่งค่อยกลับมาฟื้นฟูใหม่นะครับลักษณะนั้น ก็เดี๋ยวไปดู ตัวอย่างว่า บ่าวโรจจะกรีดต้นที่ไม่มีปัญหาว่าไหลยังไง ได้หัวได้กลางได้ท้าย ได้ผลผลิตนะครับของบ่าวโรจนี้เข้ามีดที่สามคือยางปกติแล้วนะตอนนี้หลังจากที่หยุดฝนไปนานวันนี้ก็ไม่ตกนะครับแดดจ้าแล้ว มาหยอดกรดแล้วนะครับอันนี้เข้ามีดที่สามนะครับก็จะเต็มถ้วยแล้วตอนนี้หยุดแล้วนะฮะเวลาผ่านไปสี่ชั่วโมง ตอนนี้ยางหยุด นะครับหยุดแล้วนะครับก็หยอดกรดได้อันนี้คือยางปกตินะครับก็คือยางปกติหยุด หยุดไปนานเหมือนกันแต่ว่าก็ กลับมากรีดก็พอได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับเต็มที่ปกติต้นนี้สามสามมีดได้ได้กลับแล้วนะได้พลิกแล้วนะครับ ก็ มีเรื่องราวที่จะมาแชร์มาฝากนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่บ่าวโรจกรีดนะครับ ในกรณีที่เรากรีดปกติแล้วนะครับ วางมีดถูกต้องกรีดถูกต้องแล้วแต่ว่าท่าน กรีดแล้วไม่ได้น้ำยางนะครับ บางทีกรีดแล้วยางออกไม่สม่ำเสมอก็คือออกไม่เต็มหน้านะครับ นั่นก็แสดงว่ามันมีหลาย มันมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือยางของท่าน มีโอกาสที่จะติดมีโอกาสติดโรคหรือมีโอกาสที่จะตายนึ่งนะครับลักษณะนั้นคือออกไม่เต็มหน้านะครับ แต่ต้นนี้ไม่ได้ตายนึ่งนะครับแต่ว่าจะกรีด ให้ดูเฉยๆนะครับ เมื่อเรากรีดปกติแล้วเนี่ย นะครับ ยางก็ออกมาปกตินะครับ ออกมา ปกติเลยนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่ออกไม่ไม่ออกหัวไม่ออก ไม่ออกได้แต่หัวได้แต่ท้ายแต่กลางไม่ได้นั่นก็แสดงว่ายาง เริ่มที่จะมีปัญหานะครับเริ่ม มีเชื้อมีเชื้อรานะครับลงเส้น ยางของท่านมีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็มีโอกาสที่จะตายนึ่งได้นั่นคืออีกเหตุผลหนึ่งในกรณีที่กรีดยางแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ยางไม่ได้น้ำยางไม่ได้ผลผลิตนะครับ วิธีทั้งสองวิธีนี้ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ เมื่อกรีดธรรมดานะครับก็คือตวัดออกธรรมดาก่อน เราจะเห็นได้ว่าน้ำยางเริ่มออกมาตลอดทางใช่ไหมครับก็คืออันนี้คือปกตินะเรากรีดปกติ น้ำยางจะไหลปกตินะครับตลอดทางใช่ไหมครับ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าถ้า กรีดปกติแล้วไหลปกติแล้วทำไมถึง ได้ยางน้อยใช่ไหมครับ อ่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ ยางของท่านเนี่ยหยุดกรีดไปนาน ทีนี้น้ำยางยังข้นอยู่นะฮะมันก็ จะหยุดเร็วแต่ว่าก็ไหลปกติไหลตามมีดมาปกติ เต็มหน้าปกตินะครับอันนี้คือ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับคือที่ท่านถามว่าน้ำยางทำไม ทำไมกรีดยางไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกหรือว่า ได้น้อยนะฮะมันมันแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับว่า กรีดอีกแบบหนึ่งก็คือกรีดอีกมาไม่เต็มหน้าก็คือได้หัวได้ท้ายทั้งๆทที่เราวางมีดปกติ ระดับเดียวกันมาตลอด นั่นก็แสดงว่าอีกสาเหตุหนึ่งนะครับไปดูอีกต้นหนึ่ง ในกรณีที่เรากรีดปกติแล้วนะครับ วางมีดถูกต้องกรีดถูกต้องแล้วแต่ว่าท่าน กรีดแล้วไม่ได้น้ำยางนะครับ บางทีกรีดแล้วยางออกไม่สม่ำเสมอก็คือออกไม่เต็มหน้านะครับ นั่นก็แสดงว่ามันมีหลาย มันมีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือยางของท่าน มีโอกาสที่จะติดมีโอกาสติดโรคหรือมีโอกาสที่จะตายนึ่งนะครับลักษณะนั้นคือออกไม่เต็มหน้านะครับ เมื่อเรากรีดปกติแล้วเนี่ย นะครับ ยางก็ออกมาปกตินะครับ ออกมา ปกติเลยนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่ออกไม่ไม่ออกหัวไม่ออก ไม่ออกได้แต่หัวได้แต่ท้ายแต่กลางไม่ได้ นั่นก็แสดงว่ายาง เริ่มที่จะมีปัญหานะครับเริ่ม มีเชื้อมีเชื้อรานะครับลงเส้น ยางของท่านมีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็มีโอกาสที่จะตายนึ่งได้นั่นคืออีกเหตุผลหนึ่งในกรณีที่กรีดยางแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ยางไม่ได้น้ำยางไม่ได้ผลผลิตนะครับ ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ